ครับผมสวัสดีครับผมคนรักกรงนกช่างเบ้นครับ นะครับ งานกรงนกกระทาทุ่งนะครับใบนี้ สี่พันห้าร้อยบาทครับผม ด้านในก็เป็นน็อกครับ ครับตูดประมาณนี้ ครับ ส่วนนี้กรงนกคุ้มพบ นะครับราคา สี่พันห้า ครับตะขอ แบบนี้นะครับเพราะตะขอธรรมดา สี่พัน ทวนครับ ขอมังกร รายละเอียดเหมือนกันครับกรงนกกระทา ครับผม ส่ง มาสองใบนะครับผม สนใจกรงนกคุ้ม แบบนี้ ครับ หรือกรงนกกระทาครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ใต้คลิปนะครับผม สนใจทักแชทได้ครับ ครับ กรงทำตลอดครับแต่ไม่ค่อยมีเวลาลงนะครับผม นกคุ้มเหมือนกันครับ ย่อลงยิ่งเล็กยิ่งทำยากนะครับ นะครับ นกกระทาทุ่ง ครับผมสนใจ ติดต่อเบอร์ใต้คลิปนะครับ ครับสวัสดีครับ